พูดถึงเรื่องของการเรียนหลายวิชาดนตรีเรียนไปแล้ว
อ่ะ ใช่ไหม
กีฬาไหมคะ
เฮ้ยกีฬาต้องมี
วิชากีฬาวิชาพละศึกษา
คุณชนะชอบ
ผมชอบ ใช่
กีฬาอะไร
โอ้ยฟุตบอล
ฟุตบอลแน่นอนอยู่แล้วสาวๆอาจจะเป็น
ฉันชอบแบบวอลเลย์บอล
วอลเลย์บอล
กีฬากระโดดหนังยางมีไหมคะ
เดี๋ยว
เป็นกีฬาพื้นบ้านค่ะ
อ่า
อันนั้นเก็บไว้เล่นที่บ้านนะคะแต่ว่ากีฬาชนิดนี้สิทำไมคนที่เล่นกีฬาชนิดนี้ทำแล้วเจ็บปวดรวดร้าวขนาดนี้ล่ะคะ
ค่ะ
ดิฉันว่าวิชานี้คุณชนะคงจะเข้าใจ
โอ้ โอ้โห โอ้
ครับ
ว่าเล่นแบบไหนและเข้าใจว่าถ้าพลาดแล้วจะรู้สึกอย่างไร
นี่คือเซปักตะกร้อ
ตอนนี้ปักลงไปที่
ค่ะ แต่ว่าไม่ปักตะกร้อนะคะปักพื้นไปแล้วค่ะ
อุ้ย
โอ้โห
เอ้ย
คือเอาจริงๆจะบอกตรงๆเลยนะว่ามันเป็นอะไรที่เจ็บปวด
จ้ะ
มันไม่ได้เจ็บอย่างเดียวนะ
ค่ะ
มันจุก
มันจุกแล้วมันก็บาด มันบาดลึกครับคุณรู้ไหมว่าไอ้เน็ตตะกร้อเนี่ย
มันคม
ใช่
มันเป็นเชือกไนล่อนใช่ไหม
ใช่ มันเจ็บ
อุ้ย
<laughs> โอ้ยแล้วดูสิ
โอ้
ลงอย่างแรงอ่ะ
คือกะว่าอะไรรู้ไหมท่านี้คืออะไร
ท่านี้สวยอ่ะ
ชงเองกินเอง
อ่า อ่า
นี่สับตะกร้อนี่ชงเองนี่แต่พอดี
ฮึบ
กินแล้ว
ล
มีเสียงด้วยอุ้ย
งผิด
<laughs> กินแล้วมันอุ้ย
อุ้ย
มันข้ามพอดี
อุ้ย
นะก็เลย
เออ
ทั้งเจ็บทั้งจุกกันไปคงจะต้องพักไว้อีกสักพักหนึ่งอะนะคะกว่าร่างกายจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
จริง ครับ ก็มีแค่ร่างกายส่วนเดียวแหละ
จิตใจล่ะคุณมันก็อาจจะห่อเหี่ยวนะ
มือ
เออ
มือลงพื้น
อาจจะขยาดสักพักหนึ่งอะ
คือท่าเนี้ย
คือเนี่ยเห็นไหมเอามือลงพื้น
ชาวบ้านเขาเรียกก็คว่ำหม้อคือการกระโดดตีลังกาใ
ตีลังกา
ตีลังกายากนะต้องฝึก
ช่ไหม แต่เนี่ยถ้าทางจะคว่ำผิดจังหวะ
ผิด เลยไปนิดนึง
ใช่
มันก็เลยคร่อมตะข่ายอะยังไงเป็นห่วงเป็นใยกันนะจ๊ะดูแลกันที่ดีๆสำหรับใครจะเล่นกีฬาอะไรนะคะ
อ่ะ จ๋า นะ